สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับส้มบักหุ่งกินส้มบักหุ่งเบิ่งตอนปลาแดก
ตอนปลาแดกเบิ่งหน่อไม้
ก็ ต้มหน่อไม้ตาโดยไปซับมาก็ยายโอ
สับ
<laughs>
เก่า
ลุยเลย เบิ่ง
คน
ฝนตกทางก็จืนจื้อ
สั่นกับคนไปบ่ได้
มื้อนี้แดดออกแน่ ไปไวมาไวได้ต้มไว นี่เอา ลุยเลยบัดนี้
โอ้ยงามคักเลย
เออเลยว่าก็เพื่อสิปอกหน่อไม้ได้เนาะมันก็ลุยไปจังซั่นแหละ
นี่ต้องกินแบบนี้แหละจะมันแซ่บ เลย ตำบ่เผ็ดดอกมื้อนี้ ลุยทื่นสมาชิกขาดบ่าววิทย์ไปสวนไปเฮ็ดข้างอันนั้น ข้างอีหยังเกาะผักสาบเพิ่น
เป็นหยังบ่ให้ปลูกผักใส่นี่
ลุย ผักใส่สิอึดติ
ติ
เออนี่
นั่นสิต้องกินกระถมหุง
นี่อยู่ข้างเฮือนนี่ก็ยังว่าแขวบ่ดี
น่าจะเก็บมานี่
จักแล้วบัดเก็บมาบัดนี้ก็สะถิ่มอยู่
แซ
กิน่
บ
ได้สี่หน่วยห้าหน่วยจังซี่ก็ค่อยๆเอาแขวหน้าเก็บ
ผักสาบคือว่าปัวมันขึ้นต้นม่วง มันนี่
ต้นม่วงมันบ่อันนี้ บ่ค่อยอำนวย อ่ะลุยเลย
เอาไป
เอ้ย
ทายเอาแล้วนะ
โอ้ถ่ายเอาแล้วนะเราอะเนี่ยถ่ายเอาแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกับส้มบักหุ่งกับหน่อไม้นำกันมีหอดตอนปลาแดกได้เยโอ
สวัสดีค่ะกินข้าวเด้อแฟนคลับเอ้ย
ตะโดยตรงนอจังสีเอ้า
ทุ่มมะละกอ
อันบาวีดอยู่ตรงไหนนอจังสี
เนาะ
อร่อยแซ่บแบบมึง
แซ่บแท้
ถูกปาก
ว่าตำบ่เผ็ดเลยแหละ
ถูกไป
ตำเพื่อคนเฒ่า
ขอสูงของ
มันกับปูน้ำตะโดย มา สมาชิกอีกคนหนึ่งมาท่านออกจากโรงพยาบาลยังวะ ยายหมิว
เรานอน เราอยากนอนเฮือนใหญ่ฝนตกดูโหดในบ้านเนาะ เดี๋ยวไปนอนเฮือนใหญ่
ไหนตะผมที่เขาแล้วนะ
แต่ผมตันมาแล้ว
ก็ยังว่าบ่ทันมา
เนี่ยเสียงรถคอยว่าแต่มาล่ะ
ก็เสียงรถตัวนี้
เสียงรถตั้งแต่บางหาโมง บ้านๆครับพี่น้อง จังซี่เลยแล้วต่วยเลย นี่เด้อยายโอ นี่เด้อของหมัก ตาโดยอยู่ในนี่ตาโดยแขวดีกว่าหมู่ เป็นบ่าว <laughs> บ่าวเหลือน้อย
บ่าวซึงซึง
เห็นบ่ จำบ่เผ็ดเนาะ
ยายเน้นน่าจะกินได้
บ่ได้บักพริก เอาพริกหาหน่วยกินบ่ได้ ยายแหนมเราใส่บักพริกครึ่งหน่วย
หน่อไม้นี่มัน
ผักมีปลาแดก
หน่อน้อยพอดีหน่อละคำเลย นี่แหละปลานี่แหละปลา เก่ายะโอ
ปลาสิกระโดดไปทุกปีนะ
อืม
กินหอดพี่เตี่ยเนาะแล้วก็สิถือใจแบบ กับ
ใช่เหรอคนมัก
หน้านกนะแล้วหมักกัน หน้าใหม่เลย โอ้แขวกระโดด
อาเตียบ่ได้ อยากกินได้ของ อันนี้เขาเฮ็ด อยากกินอย่างนี้
ยังว่า
เฮ็ดกินเอง
ก็คิดฮอดอีแจ๋วลูกตาดูใส่กับปูจังซี่มักสั่งมัน กินดีเนาะ
ควรมากินนั่นเลย
บ่คนไทยบ่กินดอก กินก็กินไปจัง แต่แกงไข่มดแดงก็ยังมันพากันซื้อมดแดงออก
บ่มีบักเขือเทศ
ต้มปลาใส่มดแดง
แต่ว่าก็พอยินแล้วบักกอก
มันนี่มดแดงมันซื้อมดแดงออกก็จะว่ามันกิน
ลูกเคยตาด้วยนะ
นี่ตัวมันกิน
เอาเด้อ
แล้วบ่ไปนู่น แล้ว
มุนหัวกันบ่ไอ้เต่านี่
มันก็เฮือลงผี
โอ้ยมันสี
แล้วว่าหูไปทางเขาแน่ล่ะได้แล้วว่า แล้วบอกไว้เลย
มันเฒ่าแล้วก็เปะมันก็เป็น
บ่แล้วอยู่ลงสี
เว้นแต่สิแนมหนาเนาะคือสิปากของมันแม่นอยู่มันใส่เครื่องดัง ออกสีเขานี่แม่นอยู่
เตียคือกันเนาะ
เฮ็ดจังได๋เนาะนี่คนจีบปลาแดกบ่อยู่
เอาไว้ให้เรา
มีใครคนกินเห็นไหม ตาโดยกะจีกบ่ได้เรื่องเลย
อยู่บ่ได้อืม
แล้วพวกมันอิ่มข้าวแซ่บ ของมัก
แซ่บ ผักกะเสกบ่สนใจเลยบัดทีนี้สนใจหน่อไม้แซ่บกว่า แซ่บ
มันบ่ได้แต่กระปู
เนี่ย ปลาเป็นนะครับ
มันนุ่มเลยจังเขาเจอยำได้
แล้วก็ต้มอยู่ที่ว่ามัน
แม่น
ต้มกับเกลือเอาเกลือใส่ในน้อย
นี่บ่ได้ใส่เกลือเด้อยายโอ๋ย่านมันอันนี้แหม สิบ่ใส่เลย
เพราะมันนัวนะ
เขาต้มคือเขาต้มกะปีดแหม มันเขาต้มกะปีดบ่ส่งขายอ่ะเขาบ่ใส่เกลือ
คนบ่มักเขาก็บ่ใส่
ย่านมันสิเสียรสชาติ คันต้มกินบ้านๆเฮาเขาใส่อยู่
แค่นั้นกะปิแสบบ่เขาอีเนาะ
นะ
เอาดองมาใหม่กะปิ
อ๋อ ดี
อืม
ตาด้วย เนื้อใจดี อืม อืมกินสุผัก
อืม ผักมันเขาคุ้มเลย
แขวดีเนาะ
อืม
มันว่าอยากนำสิ
ข้อยก็แขวดีครึ่งหนึ่ง จ้ะ เห็นบ่บ่เผ็ดบ่ทรมาน เอากินกับหน่อไม้ใหญ่เลย เอาตอนหน่อไม้ไผนี่
หันมาคือก็
ตอนหน่อไม้ยายโอ๊ตเลยนี่
แต่มันเผ็ดหน่อไม้
บ่
เผ็ด
ปกติกินส้มตำกับหน่อไม้มันสิเผ็ดแล้วว่า แต่ข้อยฮู้ว่าคันมันสิเผ็ดข้อยก็เลยลดบักพริกลง
บ่มีการเผ็ด คันหน่อไม้จังซี่นะ
เผ็ดอยู่ คันตำเผ็ด
จริงๆ มีแต่คน อันนี้เราก็ค่าหลาน หลานป่วย เออ
ช่วงนี้
ตัวจีกก็เดี๋ยว
ปลายฝนต้นหนาว คนไข้หลาย รักษาสุขภาพกันสู่ผู้สู่คน เอาดีครับ
แล้วก็มาแล้วกินยา อันนี้ แล้วว่าบ้าวโตนี่
ไป
ยาลูกหอ ผู้หนึ่งซื้อมาให้เราเลย
อันนี้มื้อนึงก็ซื้อได้อยู่ เขาก็ไปซื้อ
เขาเคยกิน
เคยกินคือซื้อ
เขาเคยกินประจำ ซื้อมาอยู่เขากินนะ
แต่ลูกมันน้อยๆ มันกินประจำ น้อยนั่น มันขาหลายอย่างมัน
นี่มันบ่เป็นดอก
อย่าลืมเด้อยายโอ๊ต ตอนปลาแดก
หลังตะพบ
แม่น สั่งกระหอไปให้ตาพบ ตาพบตัวหนึ่งเหลียวเขาอีดีว่า
เขาว่าเขาละมักตำใส่สมหิว แกสิมาตอนไหนบุญ
เอาละ
ต้องหน่อย ต้องกระบาลหม่ง
แม่นอยู่
บ่ ทั้งมือก็มาค่ำเลย
นะ
มือเขาบ่เยอะเขาเว้น
บ่ บ่ได้แรงเลย
นะ บ่ได้ห่อข้าวเว้นไปกินนี่นะ มันสิมาครับ
บ่ห่อ
นี่ก็บ่ที่ผ่านมาอยู่
มันกินข้าวแซ่บ มันกินหลาย อะไรสารมันดอกละ
เราบ่ขี้คร้านเนาะ
เด้อพี่น้อง เด้อ มันตกเป็นสี่
เห็นนั่งอยู่กระเป๋าเด้อ
เด้อ นี่พ่อคน
ว่า เขาบ่แน่มากบ่นี่เขา
นะ
ใส่เครื่อง
เนาะ สีปลาแดกแซ่บ บ่วินมาหาก็กินข้าวกับลูกชิ้น
แต่คนมักคนใส่
ต้มลูกชิ้นกิน เธอกินยำปลากระป๋องบ่เนาะ บ่แล้วคนบ่อยาก
เฮากินลูกชิ้นนะกินอยู่หาบ่แล้วเขากิน อยู่เมื่อเขานะ กินได้อยู่ กินได้อยู่มันบ่อิ่ม
ก็ตั้งใจสิกินส้มบักหุ่ง
บ่ได้กินด้วย
กินก็จะโดนกัน
แต่ผมกันซื้อก็ซื้อหลาย
คือหยัง
บ่กิน
ปกติเผ็ดกว่านี้จักหน่อยพอดีเนาะ
บ่ก็แล้ว เผ็ดแต่ปาก พอดีแล้วเนาะยายอุ กันวิต่ำน่ะจะกินได้บ่กินได้คือเก่า
อืม
ชูกินเลยเนาะก็คนมัก
โอ้
เฮ้ยยายเหม็นเรายังว่า <laughs> มาหุงก่อนแล้ววะ
ปลาแดกเนื้อแน่นดีครับ
ว่าไปกินนะเขา ว่าเขากินบ่ได้
ใส่เราสิเคยกินได้ ก็คนเราบ่กินบักพริกเนาะกินกะอย่าง ครึ่งหน่วย
บ่กิน
อันนี้เกินสองหน่วยไปเกินหน่วยหนึ่งไปเรากินบ่ได้อีหลี แบบอีหลี
นี่แต่ผมนี่ตักบุยๆหรือว่าน้ำๆ
อืมแม่นอยู่
ตักจานข้าวกินเนาะครับผม
เออ
ว่าจานน้ำอยู่เด้
แล้วก็เราบ่มีแขวเด้
อืมคนบ่มีเขียว
แล้วมักอยู่หักเราบ่มีแขว
บ่ว่าสิได้บอกให้ซื้อยาข่อยซื้อมากินนี่มันยาบำรุงเขียวนำเด้ มันกินซื่อนี่ เขาสั่งมากิน
นะ โอ้
บำรุงเขียวนำของแม่ยิ่งอันนี้อันคือกัน ของแม่ยิ่งก็กินถือเพราะว่ามัน
เป็นวิตามินซีบ่
บ่ที่ผงผสมกับกาแฟ
น่ะ
แต่ว่า อย่าบ่ซื้อกินหรอกมันหลายอย่างหลายอย่าง มันก็ดีอยู่เดียวเขียวมันก็บ่ค่อยปานใดคันบ่เป็นเคมี
กินตอนขี้ปูบ่ได้
ได้จะได้ด้วยเออกินได้อยู่ น้อยๆกินอันนี้ แซ่บสั่ง ตอนปลาแดกเนี่ยเอาไว้ไปฝากตาผม
มันมาก
เออ
มาพอดี แม่นบอก
เฮ้ยเอาเฮ้ย เลยเลย
มาเด้อกี้ขาว
มาไปลงบ่ละ
<laughs>
เอาไปมาแล้วเขาเจ็บมาร้ายแล้วเฮ็ดนั่น มาเบิ่งห้องกับแม่เอ้ย
โอ้ คนไปหมุนนี่กินหลายกว่าหมู่
อืม
นี่ยายโอ
ค่าน้ำเกาะ
พริกกะปิ
นะ
อืม
ก็คือกัน
จำเขากันดีเนาะยายโอ
สมหวาน
แซ่บ
อาหารอีสานบ้านเฮา
อืมปล่อยที่สมดีบ้านไม่เหี่ยเนาะ
กินดีกว่าผู้หญิงกินอย่างชั่วมือมื้อว่างก็ตำกินผู้เดียว
ก็กินดีว่ะเป็นจังว่าอีสาน อาเตียนี่เอาไปให้เก้ย เว้นนี่ นี่มื้ออื่นสิมาเอา
ส่งไปแล้วนะ
บ่มื้ออื่น บ่ได้ไปเฮ็ดนั่นว่ะ
เฮ็ดบวกนะ เบิดเรียบบ่ท่าน
เอาดมมาให้ถุงยางหนึ่งก่อน
แกงกิน
แกกินดีคนเฒ่าบ่ได้กิน
ตัวมันสาวคือ
สองตัวนี่แล้ว
โตท่านอยู่หากเราก็อยาก
อืม
เราก็เลยแบบว่า กินอยู่บงนี้บ่ทันอิ่ม ก็จังว่าเลยเนาะ
อืม
มันแซ่บมื้อนั้นมันแซ่บเนาะอยู่ แซ่บหวาน
ถ้าผมเราบ่ได้กิน
เราได้กินอยู่
เราได้กินอยู่
เออแล้วจานไปเอาแต่น้ำแล้วก็เฮ็ดบวกตาบใหญ่นั่น
อืมแม่นอยู่ แล้วมาลอยเฮ็ดปวกตาไงไปวนนู้น
เราบ่อิ่มติ
แซ่บๆแกงเขาก็แกง
ฮะบ่ได้เอาเฮ็ดปวกตาดไปฮะ
บ่ว่าหาย
ว้าย
เพราะว่ามันหายไปไสเพราะว่า <laughs> เราว่าเราบ่มีเขียวยำก่อนนะก็สิถามหา บัดหันมาอีกเทื่อเฮ็ดปวกตาบหายไปไสนี่เด้กูอู้
เอาไม่แก้ว
เออแล้วไป บ่นึกว่าแต่มันหายได้แล้วนะ
เออไอ้ตัวจะตะรวย
กำลังคิด
เออกินไว้
กำลังสิตู้พ่อใหญ่ก็สอนหมาน
พอดีแล้วว่าพี่
อ่ะ เอามาใหม่ก่อน
เมื่อนะก็
กินน่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
เอาไม่น้อยแซ่บอยู่เลย แซ่บบ่ล่ะ
อ่ะ กินแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง ที่เขากับผู้เฒ่ากับต้มหน่อไม้กับส้มบักหุ่งแซ่บๆ
หมด
แบบบ่ทรมาน แบบบ่ฮีฮาฮีฮา แซ่บแซ่บ ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินต่อ